ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องมารับบรรยากาศอากาศดีๆ พี่น้อง ขึ้นเทิงเขา ขึ้นเขาหาเห็ดคือเก่าละพี่น้อง ขึ้นเห็ด มาหาเห็ด มาลุ้นนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมารับอากาศดีๆ พี่น้อง โอ้ อากาศดีจังเลยพี่น้องครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง อากาศสดชื่นแจ่มใสอีหลีพี่น้องเทิงเขา พี่น้อง ประเดิมมื้อนี้พี่น้อง ประเดิมด้วยเห็ดหอม <laughs> เห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้ดง แต่ว่าก็บ่หอมท่อเห็ดตะไคร้โพนตะไคร้โคกเขาเท่าใดพี่น้อง แต่ว่าก็สุดยอดคือกันครับ พี่น้อง เห็ดหน้ามุมหน้าแหล่พี่น้อง สองดอก แกงแซ่บครับเห็ดอันนี้ ครับ ลุ้นเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เพื่อเหลืออยู่พี่น้อง ครับ เพื่อเหลืออยู่นี่ เป็นจีพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หมู่เดียวกันพี่น้อง งามบ่ ครับ นี่เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวสาวหน้าสวยเลยพี่น้องนี่ ในสองเห็ดสามเห็ดเลยพี่น้อง เห็ดหน้าขาว อันนี้เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง อันนี้เห็ดหน้าขาว พี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงครับนี่ มันกำลังเป็นเสี้ยขาวจันทานอยู่ก็มีพี่น้อง เพิ่มเป็นจุ่ม สองจุ่มพี่น้อง พี่น้อง อีกสองอันหนึ่งครับ พี่น้อง เก็บเห็ดม่วนๆ นำกันพี่น้อง ผ่อนคลาย ถือว่าพักผ่อนไปในตัวพี่น้อง สบายสบาย บ่ต้องไปซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขึ้นมารับอากาศดีๆ เทิงเขา พี่น้อง หาเก็บเห็ด โอ้โห ความเป็นจุ่ม เป็นจุ่ม เป็นจีพี่น้อง งามบ่ นี่ เห็ดหน้าขาว โอ้ ปวกเจาะ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง เหลืองดีๆ พี่น้องนี่ เหลืองห้อยๆ พี่น้อง มีสองดอก มีดอกหนึ่ง พี่น้อง ดอกเหลืองห้อยๆ อยู่ ถ้าเพิ่นบานนี่ดอก ห่วย ดอกใหญ่เลยครับนี่ ดอกใหญ่คือกัน เหลืองงามบ่ เหลืองปานขี้หมิ่นวะ งามแท้ งามหลาย งาม เผิ้งแดง โอ้ย เห็ดเผิ้งเหลือง ครับ นี่เห็ดเผิ้งงามเลยนะ นี่ก็เห็ดเผิ้งเหมือนกันพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดงงามๆ ดอกนี้พี่น้อง ครับ พี่น้องหาเห็ดนำกันพี่น้อง หาเห็ดนำกัน หาเห็ดนำกัน นี่พี่น้อง อีกจูมหนึ่ง อีกหนึ่งจูม นี่เป็นสายมานี่พี่น้อง นี่คือสามดอกแค่พวกนี้ นี่ พี่น้อง ยุมนี่มีสามดอก โอ้ งามหลาย เห็ดเผิ้งแดง พี่น้อง หาเห็ดนำกัน เอา เก็บหน่อย เก็บหน่อย สองดอก สามดอกมันต้นนี่ นี่แดง เอา เก็บให้นะ สามดอก โอ้ เต้นเถอะ
มันเต้น
โอ้ย งามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันม่วนๆ พี่น้อง ครับ บรรยากาศป่าเห็ด อากาศดีพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับ บ่รู้ว่าฝนสิฮ่ำบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ครับ เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดพี่น้อง ร่มรื่นสดชื่นแจ่มใสอีหลีพี่น้อง โอ้ เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดหยังพี่น้อง โอ้ เห็ดหาดพี่น้อง เห็ดหาดนี่เห็ดยางอึ่งเลยพี่น้อง เห็ดนี่สิเป็นยางนี่ นี่พี่น้อง ลางคนก็เอิ้นเห็ดยางอึ่ง ลางคนก็เอิ้นเห็ดหาดพี่น้อง เห็ดหาดและเห็ดยางอึ่งครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงพี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเฒ่า ตอนหนุ่มๆ ก็บ่เห็นกันเนาะ พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้อง เว้ย บ่ได้เอาไปนำแล้วคันเฒ่าปานนี้ ครับ เอาไว้นี้ เป็นเสื้อเป็นสายต่อไปเจ้า เออ หลายดอกอยู่พี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่า นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าบ่ตัวนี้ โอ้ ไปนำกันได้บ่น้อนี่เนาะ ย่างฮอดบ้านบ่เนาะ โอ้ พี่น้อง คือสิย่างไปนำกันบ่ฮอดบ้านดอก เหลียวเบิ่ง เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้อง นี่เจ้า พี่น้อง มาพ้อช็อตเด็ดๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนี่ย ครับ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง เป็นหมู่เลยพี่น้อง ซุมนี่ได้บ่เนี่ย เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ได้บ่นี่ นี่พ้อกันตอนเฒ่าอีกแล้วซุมนี่
เอ๊ะ ป๊าด มื้อนี้เฒ่าเบิดแล้ว
โอ้ย พ้อกันตอนเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เน่าถิ่มเมิดพี่น้องเอ้ย
เน่าถิ่มเบิด
นี่ล่ะ เป็นหมู่อยู่พี่น้องเพิ่น เน่าถิ่มเมิดพี่น้อง ว่ามีหมู่หนึ่งได้อยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน เก็บเห็ดนำกันบัดทีนี้ พ้อแล้ว พ้อแล้ว หมู่ทางใต้นี่เฒ่าพี่น้อง นี่หมู่หนุ่มๆ ก็มีพี่น้องบัดทีนี้ นี่มันต้องรุ่นนี้มันจะไปนำกันได้พี่น้องนี่ นี่ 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 รุ่นนี้ รุ่นนี้ เนี่ย ถ้ารุ่นนี้ไปนำกันได้พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนจั่งเก็บ พี่น้อง ถ้ารุ่นนี้เนี่ยโอเคเลยพี่น้องนี่ โอเคเลยพี่น้องรุ่นนี้ เห็นบ่พี่น้อง งามหลาย พี่น้อง แดงใจวายอยู่พุ่นน่ะ เอา เก็บเจ้าเก็บบัดทีนี้ แล้วก็เจอจนได้ เก็บ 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 นะพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันม่วนๆ พี่น้อง เบิ่ง
งามดี
ดึงขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาแล้วจั่งค่อยปาด โอ้ เดี๋ยวพี่น้องสองดอก งามหลายพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ได้บ่นี่
ดอกนี้ขึ้นราแล้ว
ขึ้นราแล้ว ราแล้ว ราแล้ว สองดอก เป็นดอนเลยพี่น้อง เป็นดอนเลย เป็นดอนเลย นี่เอาชุดนั้นก่อน ครับ เก็บนำกันพี่น้อง หมู่นี่ หมู่ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง หมู่นี่ผมงามพี่น้องเอ้ย คันได้ซ้ำนี่แหละ โก้อะไร นี่ โอ้ งามจังเลย ดอกนี้เด้ นั่น อดพี่บ่ได้เด้อ ข่อยก็ได้ พี่นำเนี่ย ลองเบิ่งดูบัดนี้ จุ่มๆ ปาด แดงใจวายพี่น้อง นี่เอาชุดนั้นก่อน ครับ เก็บนำกันพี่น้อง หมู่นี่ หมู่ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง หมู่นี่ผมงามพี่น้องเอ้ย คันได้ซ้ำนี่แหละ โก้อะไร นี่ โอ้ งามจังเลย ดอกนี้เด้ นั่น อดพี่บ่ได้เด้อ ข่อยก็ได้ พี่นำเนี่ย ลองเบิ่งดูบัดนี้ จุ่มๆ ปาด แดงใจวายพี่น้อง พออีกเห็ดหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดหน้ามุมพี่น้องนี่ เห็ดหน้ามุม แข็งดีพี่น้อง ขาจันพัน พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง มาที่นี่ เห็ดเผิ้งแดงนี่ก็แล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง
แกง
งามเลย นี่ดอกนี้ มีทั้งบาน มีทั้งจุ่มนะ มีทั้งจุ่มทั้งบาน ดอกนี้ก็
อันนี้เห็ดเผิ้งคามจ้ะ เห็ดเผิ้งคาม
เผิ้งคาม นี่เผิ้งแดงเลย มันสิชะล่าเลยด้วยนี่
แกงได้อยู่
แกงได้อยู่ติ โอเค พี่น้องอีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง พี่น้อง ได้เวลาโง่โค้งอวยเมืออีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง บ่หมานเท่าใดพี่น้อง แต่ว่าพอได้แกงอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ ได้สองเห็ดสามเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งเหลือง แล้วก็เห็ดใครไม่รู้นี่พี่น้องนี่ เห็ดตะไคร้ครับ ครับ จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเฮาจะได้พ้อกันในคลิปหน้า มื้อนี้เห็ดบ่ได้หลายพี่น้อง เห็ดบ่ได้หลายปานใด พอได้แกง ก็เฮาก็สิเติมแถมด้วยบรรยากาศพี่น้อง ป่ากระเจียว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ เอาเบิ่งบรรยากาศป่ากระเจียวพี่น้อง บ่ได้เห็ดก็ได้บรรยากาศก็เอานะพี่น้องเนาะ